นั่นนะฮะ วันนี้ก็จะมาทำสูตรปลาส้มนะครับ มีเคล็ดลับ ทำให้กินเองครับ หรือว่าน้าๆท่านไหนที่แบบว่าตกปลา หรือว่าขายปลาไม่หมด ก็เอามาทำปลาส้มได้นะครับ ก็เป็นวิธีถนอมอาหารนะครับ ก็ผมทำปลาไว้แล้วครับ แช่น้ำไว้นะครับ แช่น้ำเกลือ ทิ้งไว้1 คืนครับ ผมใส่ตู้เย็นไว้นะครับ นี่ครับ จะเป็นปลานิลนะครับ เป็นปลานิลนะครับ เดี๋ยวผมจะไปขออนุญาตไปล้างปลาก่อนนะครับ เอาน้ำคาวปลาออกก่อนนะครับ ก็ล้างน้ำเกลือออกแล้วครับ ที่แช่ไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปครับ ว่าจะมีอะไรบ้างครับ นี่ก็กระเทียมนะครับ กระเทียม เกลือ ผงชูรสหรือว่าภาษาอีสานเรียกผงนัวนะครับ ก็ใส่น้ำตาลนิดนึงครับ ปรุงเพื่อความอร่อยนะครับ กระเทียมก่อนเลยนะครับ ใส่เกลือครับ อันนี้ผมกะไว้แล้วนะครับ ใส่หลายๆก็มันจะไม่ค่อยเน่านะครับ เก็บไว้ได้นานครับ ข้าวเหนียวนะครับ จะเป็นข้าวเหนียวนะครับ แช่น้ำแล้วก็บีบให้มันเละครับ ผงชูรสนะครับ เติมเพื่อความอร่อยนะครับ น้ำตาลครับ น้ำตาลนิดนึงครับ ที่สุดท้ายก็คนเลยนะครับ คนให้มันเข้ากันนะครับ คนไปนานๆนะครับ ให้มันเข้ากันครับ คนไปนานๆให้มันเข้ากันนะครับ ขออนุญาตใช้มือคนนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ ทำกินเองครับ ไม่ได้ทำขายนะครับ นาท่านใดที่ชอบตกปลาหรือว่า จะหาได้ปลาหลายเนาะ ชาวโคราชได้ปลาหลายเนาะ ก็ทำให้กินเองก็ได้นะครับ สูตรเด็ดอยู่ที่น้ำซาวข้าวนะครับ ให้มันออกเปรี้ยวนะครับ 3-4 วันกินได้แล้วนะครับ ใส่เลยครับ พอ ก็เข้าแล้วนะครับ ก็เก็บไว้ 3-4 วันนะครับ ถึงจะเอามาทอดได้นะครับ ก็ถ้าชอบช่องนี้ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ตอนต่อไปก็จะเป็นวิธีเก็บไว้นะครับ ส่วนผมจะใช้กะละมังน้อยนะครับ เก็บไว้เลยนะครับ ใส่ไว้ในนี้ 3-4 วันนะครับ เดี๋ยวมาดู ใส่ไว้ธรรมดานะครับ ก็หาฝาหม้อปิดไว้นะครับ แต่ถ้าบางคนไม่มีก็เอาถุงพลาสติกใส่ไว้นะครับ ก็มัดยางปากถุงไว้ แต่ส่วนผมจะไม่มัดยาง ผมจะหาฝาหม้อปิดไว้นะครับ ทำให้กินเองครับ เวลาตกปลาได้มากครับ หรือว่าไม่มีเมนูทำอะไร หรือว่าเบื่อไว้ทำปลาส้มก็ได้ครับ ทำไปกินเอง ก็ซื้อเขาก็แพงนะครับ กิโลหนึ่งก็ 120 บาทนะครับ เน้นทำกินเองนะครับ เน้นทำเองไว้ เน้นไปทำกินเองนะครับ
Okay. Yeah.
ก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ปลาส้มนะครับ ก็เอาฝาหม้อปิดไว้เลยนะครับ แค่นี้ ลมเข้าช่างมัน ปล่อยเลยครับ เดี๋ยวมันไม่เน่าครับ เกลือถึงมันไม่เน่าครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ